โอ้นี่ไงวัดเขาช่องพรานเมื่อกี้ดู ค้างคาวเยอะมาก นี่ในวัดก็มีตลาดนัด เอ๊ะหน้าตาคุ้นๆเลยนะ ใครมาเดินอยู่ตรงนั้น เอ๊ะเชอแตมไปไหนอ้าว อยู่นี่เอง ขวางทางใครอะ ไหนได้อะไรมามั่งนะ อุ้ยตลาดเขาใหญ่มากเลยนะ ไหนขอยี่สิบนะ <laughs> ซื้ออันนี้หน่อยลูกมา นี่ยี่สิบบาท เออดูโอ้แม่
ช่วยแม่ถือมั่งได้ไหมลูก ซื้อกันแต่ว่าไม่ถือเลย
นี่มีก๋วยเตี๋ยวอุ้ยของขายเต็มเลย ฝนจะลงเม็ดแล้ว เอาไปเดินไป แม่ค้าก็สวยนะ เอาเอาเฮ้ย อ๋อฝนตก ฝนตก
ตรงไหนอ่ะ
เอาไปลุกไปเดินไปแล้ว เดี๋ยวฝนลงเม็ดแล้ว โอ้มาตังไปล้างหน้ามาเหรอ หัวเปียกเลย เอาไป เอาแม่ถือนะ จะหล่นแล้ว กินให้หมดเลยลูกไป เฮ้ยทำไมปากแดงแป๊ดอย่างนั้นน่ะ โอ้ของขายเยอะจริงๆนี่ชูแชะ เขาเรียกอะไรชูชิ เขาเก็บหมดแล้ว ฝนจะลงแล้วเนี่ย ฝนจะลงเม็ดแล้ว อ้าวอ้าวเดินมาเลย อ้าวไหน ไหนได้อะไรมามั่งอ่ะลูกอ่ะโอ้ยได้ของกินเยอะเลยไหนดูดิ เอาไปเดินไปเลยลูกเดินไปเลย คนเยอะเดินลำบาก
เฉาก๊วยเนี่ย
โอ้โห
ทำมาจากอะไร ของเราใช้ยางเฉาก๊วย นะครับต้นเฉาก๊วยถ้าเป็นต้นสดนะครับจะมีต้นคล้ายต้นสะระแหน่จะมีใบเหมือนใบสะระแหน่นะครับ
เฉาก๊วยอะไรนะ
แต่ที่ท่านเห็นสีดำๆนั่นคือยางเฉาก๊วยนะครับ
ชาอะไรนะลูกที่กำแพงเพชรอ่ะ
เฉาก๊วยชากังลาวของเรานั้น
<laughs> อะ อะไรนะ
ไม่ใส่สี
ไป
ไม่ใส่สารกันเสีย
อ๋อแม่ไปไหนละนู่นนู่นไปบอกแม่ไปลูก
ไม่ใส่ผงวุ้นนะครับของเราใช้ยางเฉาก๊วยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นความอร่อย
อืม ได้ได้ได้ เดี๋ยวลูกแป๊บนึงแป๊บนึง
ความโดดเด่นของเฉาก๊วยชากังลาวนั้น
นู่นนู่น
เฉาก๊วยนะครับ
อะไรอ่ะ
ก็จะเหนียวนุ่มอร่อย ถ้าเป็นน้ำหวานก็คือหอมหวานธรรมดานะครับ
ลูกอย่าดึง
เราอยากให้ท่านได้ทานเนื้อเฉาก๊วย
อ๋ออ๋อ หยิบเลยหยิบเลยลูก
นะครับ อร่อยทานแล้วก็สดชื่นนะครับ สดชื่นครับเราแวะมาชิมมากินกันดูลองลองชิมดูนะครับ
ซื้ออะไร
อาป๊า
อากาศร้อนๆนะครับ
กี่บาท
หรืออากาศไม่
จ่าย
กี่บาท
ร้อนก็ทานได้นะครับเฉาก๊วย
ฮะ
อาป๊าเป็นคนจ่ายเงิน
เนี่ย ทานได้ทุกฤดูกาล
ใส่ไอติมด้วยเหรอ
บางคนบอกอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆไม่อยากจะกินเฉาก๊วย
อืม
ป๊าให้กี่ลูก
กินของหวาน
ฮะ
เฉาก๊วยนั้นเปรียบ
ให้กี่ลูก
อ่าลูกอยากกินกี่ลูกอะกินให้หมดนะอ่าซื้อไปแล้วนะ
เสมือนสมุนไพร เป็นสมุนไพรที่ซึ่ง
เอากี่ลูก
ได้รับความนิยม
อ๋อลูกเดียวอ่ะโอเค
อย่างมากวันนี้ถือว่าเป็นสมุนไพรชั้นดีของเขานะฮะเมื่อ